อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ promptpay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ
접객 시간이군. 또 왔나?
가고 있어요. 우와!
질리지도 않는군.
따뜻하다. <laughs>
그만 쓰다듬으십시오, 휴먼.
하, 나도 좋아서 이런 걸 입는 게 아니야. 베팅하던지 한 잔 받던지.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ อยู่กับเกม Counter Side เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนผมจะมา Review skin ชุด bunny นะครับ เซตใหม่ล่าสุดนะครับของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ บอกเลยครับว่างานดีโคตรๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ อันนี้นะครับก็จะเป็น skin bunny นะครับเซตใหม่ล่าสุดนะครับของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ มีน้องแดชนะครับ แล้วก็ริต้านะ แล้วก็โฮริซอนนะครับร่างปกตินะครับ บอกเลยว่า โอ้โห งานแบบดีงามมากนะครับ ทุกคนเลยนะฮะ ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็เป็น skin ทอง 2 ตัวละครนะครับ แล้วก็ skin สีม่วงนะครับ 1 ตัวละครนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวละครตัวแรกกันนะครับ ก็คือน้องแดชนะ นี่ครับ ก็มาในชุด bunny นะครับ เป็นสาวเสิร์ฟอยู่ในคาสิโนอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับดูตัวละคร artwork เขาครับ โอ้โห โคตรดีครับ เหมือนน้องแดชไปแอบอัปเกรดมาหรือเปล่านะฮะ โอ้โห แบบ ดีงามมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น action ของน้องเขา น่ารัก มีขยับด้วย oh my god แล้วก็อันนี้เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับ เวลาใช้นะ โอ้โห โคตรดีครับ สวยโคตรๆเลย ไปดูตัวเต็มของน้องเขานิดนึงครับ ดีงามมากๆเลยนะ
여긴 항상 시끌벅적해서 좋네요. 가끔씩 고함을 지르는 사람도 있지만요. 보통 그런 분은 리타 언니랑 대표님이 집까지 바래다 주신대요.
น่ารักมาก เดี๋ยวไปดู skill แอนิเมชันของน้องเขากันนะครับ นี่ครับต้องแดชมาแล้ว โมเดลสวยมากเลยนะ เนี่ย ดู skill พิเศษครับ ฟึบฟึบฟึบอย่างเท่ มา skill ท่าไม้ตายฮะ
대신 특별 서비스!
โอ้โห โคตรสวย อีกสักทีฮะ
미리 죄송해요. 맞췄죠?
สวยมาก เอาละฮะ มาที่ตัวละครต่อไปนะครับ น้องริต้านะ โอ้โห บอกเลยครับว่า งดงามจริงๆครับ น้องริต้า ดูแผ่นหลังของเธอสิครับ โอ้โห สวยมาก artwork ก็สวยนะครับ บันนี่ชุดสีเขียวนะฮะ น้องริต้ากำลังดื่ม แอลกอฮอล์อยู่นะ
도박은 좋지 않아. 덩치가 큰 쪽이 무조건 이기는 시스템이니까. 가끔은 그걸 알면서도 해야 할 때가 있는 법이지만.
เยี่ยมเลยครับ โอ้มีขยับอะไรด้วย ว้าว โอ้โห ดูท่าไม้ตายนิดนึงเสิร์ฟค็อกเทลอีกแล้ว ว้าว ดีงามมากเลยฮะ ไปดู ตัวเต็มของน้องริต้ากันนิดนึงครับ โอ้โห ดีมาก สูงยาวขาเรียวนะฮะ หุ่นดีสุดๆครับ น้องริต้า
여기서 빚쟁이를 쫓고 있냐고? 흥미로운 추론이야. 정직하게 일하며 돈을 벌고 있을 뿐이지만.
โอ้โห นี่บอกเลยว่าเอียงคอดูเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปดู skill แอนิเมชันของน้องริต้ากันนะครับ
자신 없으면 걸지 말았어야지.
นี่ฮะ นี่ก็เป็นท่าโจมตีปกตินะครับ ดูดีมากเลย
틀렸 어.
ก็อันนี้เป็นท่า skill พิเศษครับ
패를 확인 하지.
อีกสักทีหนึ่ง แหม สวยมากครับ ดูท่าไม้ตายกันฮะ
VIP께서 퇴장하십니다.
โอ้โหดูดีมาก
다음 판은 뭐지? VIP께서 퇴장하십니다.
มากันที่คนสุดท้ายนะครับ น้อง Horizon นะ เป็นร่างปกตินะครับ นี่โหน่ารัก โอ้ artwork สวยทุกตัวจริงๆนะฮะ skin เซตนี้ ของโคตรดีเลย อันนี้ Horizon เขาจะไม่มีพวกท่า skill ท่าไม้ตายนะครับ มันก็เลยไม่มี cutscene นะ
저와 승부하고 싶으십니까? 좋습니다. 같은 사장 대 사장으로서 공평하게 서로의 회사를 걸도록 하죠. 휴먼, 어디로 가는 겁니까?
ดีงามมากครับผม ชอบไอตัวเนี้ย <laughs> น่ารักนะครับ มีหูบันนี่ด้วยนะฮะ น่ารัก
사실 슬롯머신 따윈 어떤 기계든 쉽게 흉내낼 수 있습니다. 시험해 보시겠습니까? 제 눈을 보십시오. 빙봉 빙봉 삐로롱.
โอ้โห เห็นแล้วน่าเสียเงินทุกคนเลยฮะ เดี๋ยวดู skill แอนิเมชันของน้องเขากันนะครับ
속임수는 안 통합니다.
เนี่ยก็จะมีอยู่ท่าเดียวนะเนี่ยครับ ท่ากระโดดเข้าไปนะฮะ
1크레딧의 10배입니다.
นี่ครับ ก็น่ารักเลยนะ
이 정도입니까?
เอาเหมือนค้อนอันเนี้ยน่ารักเลยครับ มาฟาด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
이 정도입니 까? 이 정도입니까?
เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับกับการ Review skin Bunny นะครับ เซตใหม่ล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ โอ้โห บอกเลยครับว่า skin เซตนี้ครับ พร้อมกระชากเงินในกระเป๋าคุณจริงๆฮะ งานดีมาก ต้องบอกงี้เลยว่างานดีมาก คือแบบดีทุกคนจริง คือ โอ้โห กระเป๋าในมือสั่นไปหมดแล้วครับ เหรียญเขียวในมือนี่ พร้อมจะแบบละลายหายให้น้องเขาเลยฮะ สวยทุกคนจริงนะครับ ก็เตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมแล้วกันนะครับ น่าจะมาในเซิร์ฟเวอร์ SEA อีกไม่นานนะครับ เพราะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ SA นี่เร่ง patch กันยับยับเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะฮะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ท้ายคลิปนะครับ ฝากช่วยคอมเมนต์กันนิดนึงครับว่า skin ไหนครับเป็น skin ที่โดนใจของเพื่อนๆที่สุดนะฮะ ผมอยากรู้มากเลย ไปกันละ บ๊ายบาย
<laughs> 걱정도 참. 라이선스 받았다고 떠날 리 없잖아요. 이 회사에는 아직 얻어갈 게 많이 남았거든요. 예를 들어 사장님이라거나?